สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่อยู่กับเราตลอดเลยค่ะ
ครับผม
แต่เราอาจจะไม่ค่อยนึกถึงกัน รู้ไหมคะว่าในร่างกายเราเนี่ยมีจุลินทรีย์เยอะมาก
ครับ เยอะจริง
ใช่ค่ะ มากกว่าเซลล์ของเราเองตั้ง 10 เท่าแน่
ๆ โห
เป็นร้อยล้านล้านตัวเลยนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับจำนวนมหาศาลขนาดนี้ก็นำเรามาสู่หัวข้อของวันนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องโปรไบโอติก
ค่ะโปรไบโอติก
ใช่ครับ เราจะมาดูกันลึกๆเลย จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราได้มา ทั้งข้อมูลผลิตภัณฑ์ บทความสุขภาพแล้วก็งานวิจัยด้วย
อืม ดีเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายก็คือให้เข้าใจว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันสำคัญกับลำไส้เรา แล้วก็จะพาไปรู้จักสายพันธุ์เด่น ๆ ที่เขาพูดถึงกันเยอะ ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ เรื่องลำไส้นี่สำคัญจริง ๆ งั้นเริ่มเลยนะคะ คำถามแรกเลยโปรไบโอติกจริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะ
ครับ ถ้าเอาแบบกระชับ ๆ เลยนะครับ โปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่มีชีวิต
จุลินทรีย์มีชีวิต
ใช่ครับ ที่พอเราได้รับเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสมเพียงพอ มันก็จะไปช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้ร่างกายเรา
เหมือนเป็นเพื่อนตัวเล็ก ๆ ที่มีประโยชน์เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเพื่อนตัวจิ๋วที่มีประโยชน์มาก
ฟังดูดีจังค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้จุลินทรีย์ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นโปรไบโอติกที่ดีได้อะคะ มันต้องมีคุณสมบัติพิเศษอะไรไหม
ๆคำถามดีครับ คือไม่ใช่ทุกตัวจะเป็นได้นะครับ มันต้องมีคุณสมบัติสำคัญสำคัญเลย
ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยต้องระบุสายพันธุ์ได้ชัดเจน เหมือนมีชื่อมีนามสกุลชัดๆเลย
อ๋อ ต้องรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
ใช่ครับ แล้วก็ต้องอึดครับ ต้องทนต่อสภาพโหดๆในร่างกายเราได้
สภาพโหด
ครับ โดยเฉพาะกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็น้ำดีในลำไส้เล็ก
หมายความว่ามันต้องรอดไปให้ถึงลำไส้ให้ได้ก่อน
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมากที่เขาเรียกว่า arrive alive นะครับ
Arrive alive
ครับ ไปถึงลำไส้ตอนที่ยังเป็นๆอยู่ ไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
นอกจากอึดแล้วนะครับมันต้องมีความสามารถในการ stick to the gut
Stick to the gut เกาะลำไส้เหรอคะ
ใช่ครับ ต้องยึดเกาะกับผนังลำไส้เราได้ดีด้วย เพื่อจะได้อยู่ตรงนั้น แล้วก็สามารถขยายจำนวนเพิ่มประชากรตัวเองได้
การยึดเกาะได้นี่มันสำคัญยังไงเหรอคะ
สำคัญมากครับ เพราะถ้ามันแค่ไหลผ่านไปเฉยๆเนี่ยประโยชน์ก็อาจจะไม่เต็มที่
อ๋อ
การที่มันเกาะได้ดีก็หมายความว่ามันมีโอกาสทำงานของมันได้เต็มที่ไงครับ เช่น ช่วยปรับสมดุล หรืออาจจะช่วยกันไม่ให้ตัวไม่ดีมาเกาะแทน
ค่ะค่ะ
และแน่นอนสุดท้ายคือต้องมีหลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์ ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพจริง แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
โห ฟังดูแล้วกว่าจะเป็นโปรไบโอติกที่ดีได้นี่ไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องคัดมาอย่างดีเลย แล้วบทบาทจริง ๆ ในร่างกายเรานอกจากเกาะแล้วทำอะไรอีกคะ
ครับ พวกมันเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ของระบบนิเวศในลำไส้เราเลย หรือที่เรียกว่าไมโครไบโอมนะครับ
ไมโครไบโอ
ครับ เหมือนเป็นชุมชนใหญ่ ๆ ของจุลินทรีย์เลย มีข้อมูลหนึ่งบอกว่า ถ้าลำไส้เราสมดุลดีเนี่ย ควรจะมีจุลินทรีย์ดีหรือโปรไบโอติกพวกนี้ประมาณ 85%เลยนะครับ
85%เลยเหรอคะ เยอะมากแสดงว่าสุขภาพทางเดินอาหารเรานี่ ผูกกับเจ้าพวกนี้มาก ๆ เลย
ใช่เลยครับ ระบบทางเดินอาหารเราเนี่ย ไม่ใช่แค่กระเพาะลำไส้ตับตับอ่อนที่ย่อยดูดซึมสารอาหารนะฮะ
ค่ะ
แต่ชุมชนไมโครไบโอมเนี่ยแหละ มีบทบาทสำคัญมากๆ ทั้งช่วยย่อยสิ่งที่ร่างกายเราย่อยไม่ได้
อ๋อ
ช่วยสร้างวิตามินบางอย่าง แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของเราโดยตรงเลยครับ
ภูมิคุ้มกัน
ครับ เหมือนเป็นด่านหน้าเลย ช่วยฝึกช่วยสื่อสารกับระบบภูมิคุ้มกัน ให้รู้จักว่า เอ๊ะ อันไหนเพื่อน อันไหนศัตรู
น่าทึ่งมากค่ะ เหมือนเรามีโลกอีกใบในตัวเราเลย แล้วปัจจัยอะไรคะที่ทำให้สมดุลนี้มันเสียไปได้อะทำไมบางทีตัวไม่ดีมันถึงเยอะขึ้น
โอ้โห ปัจจัยในชีวิตประจำวันเรานี่แหละครับ เยอะเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาหารการกินนี่แหละครับ ถ้าเรากินอาหารแปรรูปเยอะๆ น้ำตาลสูงๆ ไขมันไม่ดีเยอะ
ความเครียดก็เกี่ยวเหรอคะ
ๆ เกี่ยวครับ เครียดมากๆ พักผ่อนน้อยๆ หรือแม้แต่การกินยาปฏิชีวนะบ่อยๆ โดยไม่จำเป็น
อ๋อ ยาปฏิชีวนะ
ครับ มันก็ไปทำลายสมดุลได้เหมือนกัน ทำให้ตัวดีลดลง ตัวไม่ดีก็เลยได้ทีเข้ามาแทนที
แล้วพอเสียสมดุลผลที่ตามมาคืออะไรคะ คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ
ผลที่เห็นง่าย ๆ เลย ก็อาการไม่สบายท้องทั้งหลายนะครับ
เช่น
เช่น รู้สึกแก๊สเยอะ ท้องอืด แน่นท้องบ่อย
ค่ะ ท้องอืดเนี่ยเป็นบ่อยเลย
ๆ ครับ หรือบางทีก็ท้องผูกสลับกับท้องเสีย พวกนี้เป็นสัญญาณเลยครับว่าสมดุลในลำไส้เราหรือไมโครไบโอมเนี่ยกำลังมีปัญหาต้องการตัวช่วยละ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มีอีกคำที่ได้ยินคู่กันบ่อยๆ คือ prebiotic อันเนี้ยต่างกับ probiotic ยังไงคะ
อันนี้คนมักจะสับสนกันครับ เป็นคำถามที่ดีมาก
ค่ะ
คือ probiotics เนี่ยคือตัวจุลินทรีย์ดีมีชีวิตที่เราคุยกันไป
ค่ะ ตัวจุลินทรีย์
ส่วน prebiotic นะครับ คืออาหารของเจ้า probiotic อีกทีหนึ่ง
อ๋อ อาหารของเพื่อนตัวจิ๋ว
ใช่ครับ มันคือใยอาหารชนิดพิเศษที่เราย่อยได้ไม่ได้ แต่จุลินทรีย์ดีในลำไส้เราเนี่ยเอาไปใช้เป็นพลังงานได้
แล้วมันอยู่ในไหนคะพรีไบโอติก
อยู่ในพวกหัวหอม กระเทียม กล้วย ถั่วต่างๆ ผักผลไม้หลาย ๆ ชนิดเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็คือเราต้องเติมทั้งเพื่อนโปรไบโอติก แล้วก็ต้องให้อาหารเพื่อนพรีไบโอติกด้วย ระบบนิเวศถึงจะดี
ถูกต้องเลยครับ ถ้าทำงานคู่กันได้ยิ่งดีเลย บางทีเขาเรียกว่าซินไบโอติกนะครับ
ซินไบโอติก
ครับ มันจะช่วยส่งเสริมให้โปรไบโอติกทำงานได้ดีขึ้น เกาะติดตั้งหลักในลำไส้เราได้ดีขึ้น
เยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกตัวเด่นๆ กันดีกว่าค่ะ ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยมี 2 สายพันธุ์ที่ดูเป็นพระเอกนางเอกเลย คือ HN019 กับ NCFM ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับสองตัวนี้เป็นเหมือนสายพันธุ์ฮีโร่เลย มีงานวิจัยเยอะมาก ตัวแรกคือ Bifidobacterium animalis SSP lactis HN019 หรือเรียกสั้นๆ HN019 ครับ อย่างที่คุยกันเรื่อง Arrive Alive
ค่ะ
HN019 นี่เด่นมาก มีงานวิจัยเลยว่ามันรอดชีวิตได้ดีเยี่ยมในกรดจัดๆของกระเพาะ แล้วก็ทนน้ำดีในลำไส้เล็กได้ดีมากด้วยครับ
โห อึดจริง
ครับ แปลว่าโอกาสที่มันจะเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ ที่ที่มันจะทำงานหลักๆ เนี่ยสูงมาก
แล้วเรื่อง stick to the gut ล่ะคะ การเกาะลำไส้
HN019 ก็ทำได้ดีครับ มีงานวิจัยพบว่ามันเกาะกับเซลล์ผนังลำไส้ได้ดี ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสำคัญมาก
ค่ะ
ทำให้มันอยู่ได้นานขึ้น มีโอกาสแบ่งตัวเพิ่มจำนวน แล้วก็อาจจะช่วยกันไม่ให้แบคทีเรียตัวร้ายมาเกาะแทนด้วย
ฟังดูพื้นฐานแน่นมากเลยค่ะ แล้วประโยชน์ที่เห็นผลจริง ๆ จากการศึกษามีอะไรบ้างคะ
มีการศึกษาที่น่าสนใจมากครับ พบว่าการกิน HN019 ทุกวันเนี่ยช่วยลดความรุนแรงของอาการไม่สบายท้องได้หลายอย่างเลยนะฮะ
หรอคะ เช่นอะไรบ้าง
ตั้งแต่อาการส่วนบน เช่น เรอ ขย้อน ท้องร้องโครกคราก ปวดท้อง
ค่ะ
ไปจนถึงอาการส่วนล่าง เช่น ท้องผูก ขับถ่ายไม่ปกติ หรือท้องอืด
โห ครอบคลุมเลยนะคะ เหมือนเป็นผู้ช่วยดูแลลำไส้แบบครบวงจรเลย
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วมันมีผลต่อสมดุลจุลินทรีย์เลยตรงไหมคะ
มีครับ มีงานวิจัยอีกชิ้นบอกว่าการกิน HN019 เนี่ยช่วยเพิ่มระดับแบคทีเรียกลุ่ม Bifidobacteria ซึ่งเป็นกลุ่มตัวดีนะครับ
ค่ะ บิฟิโดแบคทีเรีย
ครับ เพิ่มขึ้นโดยรวมเลย แล้วก็มีแนวโน้มว่า Lactobacillus ซึ่งก็เป็นตัวดีอีกกลุ่ม ก็เพิ่มขึ้นด้วย
โอ้ เพิ่มตัวดี
ใช่ครับ ในขณะที่แบคทีเรียไม่ดีบางชนิดก็ลดลงด้วย นอกจากนี้ก็มีข้อมูลเรื่องช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยครับ
โห สมกับเป็นฮีโร่จริง ๆ ค่ะ HN019 ประโยชน์เยอะมาก แล้วอีกตัวล่ะคะ NCFM ชื่อเต็ม Lactobacillus acidophilus NCFM ตัวนี้เด่นต่างกันยังไงคะ
NCFM ก็เป็นดาวเด่นอีกดวงครับ งานวิจัยเยอะเหมือนกัน จุดเด่นที่พูดถึงบ่อยๆ คือเรื่องการยึดเกาะ stick to the gut
เหมือนเกาะเก่งเหมือนกันเหรอคะ
ครับ เก่งมาก มีงานศึกษาที่ใช้กล้องจุลทรรศน์แบบพิเศษส่องดูเลย พบว่า NCFM นี่เกาะติดเซลล์ผนังลำไส้คนเราได้เหนียวแน่นมาก เทียบกับตัวอื่น ๆ ในกลุ่มเดียวกัน
เกาะแน่นและดียังไงคะ
ก็ทำให้มันอาศัยอยู่แล้วก็ทำงานในลำไส้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆ ก็บอกว่า NCFM เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มีการศึกษามากที่สุดตัวหนึ่งเลย เกี่ยวกับประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหารโดยรวม
ค่ะ
แล้วก็มีงานวิจัยที่ชี้ว่าอาจจะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกเป็นครั้งคราวได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุครับ
น่าสนใจค่ะ แสดงว่าทั้ง HN019 และ NCFM นี่เด่นคนละด้านนิดหน่อย แต่ก็ช่วยเรื่องลำไส้เหมือนกัน แล้วในข้อมูลเหมือนมีพูดถึงสายพันธุ์อื่นที่มาช่วยเสริมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนมีทีมเวิร์กเลย นอกจาก 2 ฮีโร่หลักเนี่ยยังมีสายพันธุ์สนับสนุนอีก 3 ตัว
ค่ะ
มี Lactobacillus paracasei LPC 37 กับ Lactobacillus acidophilus L14 สองตัวนี้ก็ช่วยส่งเสริมการทำงานของ HN019 กับ NCFM แล้วก็ทนทายาทเหมือนกัน
ทนกรดทนน้องดี
ใช่ครับ อีกตัวคือ Bifidobacterium animalis SSP lactis BI04 ตัวนี้เด่นเรื่องการยึดเกาะที่ดีเยี่ยม แล้วก็ช่วยฟื้นฟูสมดุลไมโครไบโอมได้ด้วย
เหมือนร่วมพลังกันเลยนะคะ ทั้งตัวหลักตัวเสริม โอเคค่ะ พอเรารู้จักตัวสำคัญสำคัญแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะรับโปรไบโอติกเข้าร่างกายได้จากทางไหนบ้างคะ
หลักๆ ก็ 2 ทางครับ คือจากอาหารธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อาหารธรรมชาติมีอะไรบ้างคะที่เราคุ้นๆกัน
เยอะเลยครับ ที่รู้จักกันดีสุดก็น่าจะโยเกิร์ต
ค่ะ
โยเกิร์ต นมเปรี้ยว
ค่ะ
นมเปรี้ยวแต่ต้องดูที่ระบุว่าเติมจุลินทรีย์มีชีวิตนะครับ แล้วก็พวกอาหารหมักดองต่างๆ
เช่นกิมจิ
ใช่ครับ กิมจิ มิโซะ ถั่วเน่าญี่ปุ่น หรือนัตโตะ เทมเป้ ชีสบางชนิดที่บ่มนานๆ
ชีสก็มีเหรอคะ
มีครับ บางชนิดเช่นเชดดาร์เกาด้า แล้วก็มีในดาร์กช็อกโกแลตด้วยนะ
หูดาร์กช็อกโกแลตก็มี
ครับ ชาหมักหรือคอมบูชา แล้วก็น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือ apple cider vinegar ก็มีเหมือนกันครับ
ก็มีตัวเลือกเยอะดีนะคะ แล้วถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารล่ะคะ มีแบบไหนบ้างแล้วจะเลือกซื้อยังไงดี
ครับ อาหารเสริมก็เป็นอีกทางเลือกที่สะดวก แล้วก็ควบคุมปริมาณกับสายพันธุ์ได้ชัดเจนกว่า
ค่ะ
รูปแบบที่นิยมก็มีหลายแบบครับ แบบผง
แบบผงในซองเล็ก
ใช่ครับ อันนี้พกง่าย มักจะใส่ปริมาณจุลินทรีย์หรือ CFU ได้เยอะ เหมาะกับสายพันธุ์ที่ทนกรดดีๆ เทใส่ปากเลย หรือผสมน้ำเย็นๆก็ได้
ๆ ค่ะ แล้วก็มีแบบเม็ดแคปซูล
ครับ แบบเม็ดแคปซูลอันนี้ก็ทานง่าย อาจจะมีเคลือบกันกรด เหมาะกับสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยทนกรดเท่าไหร่ แต่เม็ดหนึ่งก็อาจจะใส่ CFU ได้ไม่เยอะเท่าแบบผง
แล้วก็มีแบบเยลลี่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แบบเยลลี่ก็มีอาจจะทานง่าย เด็กๆชอบ แต่ตัวเลือกสายพันธุ์กับปริมาณอาจจะยังไม่เยอะเท่าแบบอื่นครับ
แล้วเวลาเลือกซื้อค่ะ ควรเน้น CFU เยอะๆ ไว้ก่อนเลยไหมคะ เห็นโฆษณากันเป็นหมื่นล้านตัวเลย
อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ หลายคนอาจจะคิดว่ายิ่งเยอะยิ่งดี แต่จริง ๆ แล้วคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ
คุณภาพสำคัญกว่า
ใช่ครับ สิ่งที่ควรดูก็คือ 1. สายพันธุ์ ต้องเลือกที่มีสายพันธุ์ที่เราต้องการ มีงานวิจัยรองรับอย่าง HN019 หรือ NCFM ที่เราคุยกัน
ค่ะ
2. คือปริมาณที่เหมาะสม คือไม่จำเป็นต้องเยอะสุดๆเสมอไป
เอ้าเหรอคะ
ครับ ปริมาณที่แนะนำทั่วไปก็อาจจะอยู่ในช่วง100 ล้านถึงหลายพันล้าน CFU ต่อวัน บางข้อมูลก็บอกว่าอย่างน้อย 5,000 ล้าน CFU ต่อน้ำหนัก 1.5 กรัม
ค่ะ
แต่ถ้ากินเยอะเกินไปมากๆ ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์เพิ่ม หรือบางคนอาจจะท้องอืด มีแก๊สได้เหมือนกัน หรือมีรายงานผลข้างเคียงอื่นบ้างเช่น เวียนหัว ผื่นคัน
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลือกปริมาณที่เหมาะสมและมีคุณภาพสำคัญกว่าเน้นเยอะอย่างเดียวครับ และก็ 3 คือคุณภาพการผลิต เลือกยี่ห้อที่น่าเชื่อถือ มั่นใจว่าจุลินทรีย์ยังเป็นๆอยู่จนถึงวันหมดอายุ
เข้าใจแล้วค่ะ คุณภาพ สายพันธุ์ ปริมาณที่เหมาะสม และเรื่องเวลาทานล่ะคะ ควรทานตอนไหนดีสุด
อันนี้ก็มีหลายแนวคิดครับ บ้างก็ว่าท้องว่าง บ้างก็ว่าพร้อมอาหาร หรือก่อนอาหารนิดหน่อยแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เวลาเป๊ะๆ
ค่ะ
แต่คือความสม่ำเสมอครับ
ความสม่ำเสมอ
ใช่ครับ ทานเวลาเดิมๆทุกวันเป็นประจำ จะช่วยให้ได้ประโยชน์สูงสุดมากกว่า
โอเคค่ะ ความสม่ำเสมอสำคัญสุด แล้วถ้าเป็นแบบผงในซองมีวิธีใช้หรือเก็บรักษายังไงคะ
ครับ แบบผงในซองปกติก็แนะนำวันละ1ครั้ง ครั้งว่า1ซอง
ค่ะ
วิธีทานก็ง่ายๆครับ ฉีกซองเทใส่ปากเลย หรือผสมน้ำอุณหภูมิห้อง เครื่องดื่มเย็นๆ หรือผสมอาหารที่ไม่ร้อน อย่างโยเกิร์ตซีเรียล
ข้อควรระวังคือห้ามผสมของร้อน
ใช่ครับสำคัญมากห้ามผสมกับของร้อนจัดเด็ดขาด เพราะความร้อนจะฆ่าจุลินทรีย์หมด
ค่ะ
แล้วก็ควรเก็บในที่แห้งเย็น ไม่โดนแดด ไม่ใกล้ความร้อนครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งวิธีเลือก วิธีทาน การเก็บรักษา นอกจากเติมโปรไบโอติกแล้ว มีเคล็ดลับอื่นในการดูแลสุขภาพทางเดินอาหารโดยรวมอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ การดูแลลำไส้นี่ต้องดูองค์รวมเลย ข้อมูลที่เรามีก็สรุปมา 5 ข้อง่ายๆครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1. ควบคุมน้ำหนักตัว
ค่ะ
2. ลดน้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลแปรรูปเครื่องดื่มหวานๆ
ค่ะ ลดหวาน
3. เพิ่มผักผลไม้เยอะๆ
ค่ะ
4. เน้นกินใยอาหาร คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โปรตีนจากพืช พวกธัญพืช ไม่ขัดสี ถั่วต่าง
อ๋อ พวกนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นพรีไบโอติกด้วย แล้วก็ข้อ 5 คือ เพิ่มโปรไบโอติกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่แหละครับ
เป็น 5 ข้อที่ทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องโปรไบโอติกกันละเอียดมาก ตั้งแต่ว่าคืออะไร ทำไมสมดุลลำไส้สำคัญ ไปจนถึงประโยชน์ของฮีโร่อย่าง HN019 กับ NCFM ที่ช่วยเรื่องไม่สบายท้องการขับถ่าย
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเราโดยตรงเลย การเข้าใจและดูแลไมโครไบโอมให้ดีก็เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพระยะยาวครับ
ก่อนจะจบกันวันนี้มีประเด็นไหนอยากฝากให้ผู้ฟังได้ลองคิดต่อยอดไหมคะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจน่าติดตามมากครับ คือพอเราเห็นความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนมากระหว่างลำไส้หรือไมโครไบโอม กับระบบอื่นๆ ทั้งภูมิคุ้มกัน หรือแม้แต่สมอง อารมณ์ที่เขาพูดเรื่อง gut brain axis กัน
ค่ะ แกนสมองลำไส้
ใช่ครับ มันก็ทำให้เกิดคำถามน่าคิดต่อว่า ในอนาคต ถ้าเราเข้าใจลายนิ้วมือจุลินทรีย์ หรือไมโครไบโอมส่วนบุคคลของแต่ละคนได้ละเอียดขึ้นมากๆ เนี่ย
ค่ะ
มันจะนำไปสู่การดูแลสุขภาพแบบใหม่ๆ ที่เป็นแบบเฉพาะบุคคล personalized healthcare ได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ดูแลตามไมโครไบโอมของแต่ละคนเลย
ใช่ครับ เราอาจจะเลือกอาหารหรือเลือกโปรไบโอติกที่เหมาะเป๊ะๆกับลำไส้เราแต่ละคนได้เลย อันนี้อาจจะเป็นก้าวสำคัญของการดูแลสุขภาพในอนาคตเลยก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่เปิดมุมมองและน่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะว่า วิทยาศาสตร์จะพาเราไปถึงจุดไหน ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกและมุมมองที่น่าสนใจทั้งหมดในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
หวังว่าการสำรวจข้อมูลของเราจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ